มาทำความรู้จักลิงอัณฑะฟ้า
<laughs> ยังไม่ทันเริ่มเลยก็ขำแล้วนะคะ ลิงอัณฑะฟ้าพี่นิกมีอยู่จริงหรือว่าลิงไข่ฟ้าคุณผู้ชม เจ้าตัวนี้นะคะมีชื่ออย่างเป็นทางการว่าลิงกำมะหยี่ค่ะ
อืม
น่ารักไหมคะ
มาก
เนาะเขาบอกว่าเจ้าลิงตัวนี้นะคะสามารถพบได้ที่ทางตอนใต้ของทะเลทรายซาฮารา
<laughs> อืหายากนิดนึงแหละเพราะเขามีความพิเศษ
นะคะ ถูกต้อง ใช่แล้ว
แล้วเหตุใดจึงอัณฑะฟ้าล่ะคะ
เขาบอกว่าสีของอัณฑะเนี่ยก็คือโดนสร้างมาโดยธรรมชาติครับพี่ดิ๊กมีสีฟ้าเปล่งประกาย
อ๋อ ไม่ใช่มีใครเอาไปแบบว่าพ่นสเปรย์นะไม่ใช่
ไม่มีคนคิดเหมือนกันว่ามีคนเอา Faber-Castell ไปทาหรือเปล่า หรือว่ามีการพ่นสีใส่หรือเปล่า
<laughs> อ่า
จริง ๆ ไม่ใช่ค่ะคุณผู้ชม แบบว่าตัวผู้ทุกตัวจะมีสีขนบริเวณอัณฑะเป็นสีฟ้าทั้งหมดนะคะซึ่งมองก็คือเห็นเป็นจุดเด่นแต่ไกลเลยค่ะ
อื ม แต่ไกลเลย
และประเด็นคือที่หนูชอบค่ะ เขาบอกว่าในฤดูการผสมพันธุ์เขาบอกว่ามันจะยิ่งมีความเปล่งปลั่ง
เออ อืม
มีออร่า มีความแบบสวยงามเด่นชัด
ใช่ เพราะเนี่ยเป็นอาวุธสำคัญมากคุณผู้ชมในการที่เขาอะจะดึงดูดเพศตรงข้าม
อืม อื
จึงแบบในช่วงนั้นคือฮอร์โมนมันก็ต้องมานะคุณความเปล่งปลั่งมันก็ต้องมีเหมือนอารมณ์แบบว่าผู้หญิงกำลังจะเป็นประจำเดือนอะเออผิวพรรณอะไรต่างๆมันจะเปล่งปลั่งเป็นพิเศษ
ม ใช่ไหม ใช่ไหม งั้น อืม คือหนูอะกำลังคิดว่านั้นอย่างเงี้ยในสีฟ้ามันจะมีหลายโทนใช่ไหมคุณผู้ชมดังนั้นมันจะมีเป็นฟ้าครามฟ้าน้ำทะเลฟ้าท้องฟ้ากำลังแบบฝนจะตกหรือว่า
<laughs> ไม่เกี่ยวกับอันนี้ไม่เกี่ยวกับขนาดใช่ไหมเป็นสีอย่างเดียวอ๋อ
ไม่เกี่ยวเป็นสี หนูว่ามันคงไม่เป็นฟ้าเป๊ะทุกตัวมันน่าจะเป็นฟ้าแบบไล่ระดับโทนส
ใช่ใช่ใช่ คือีขึ้นอยู่กับอายุมากกว่าพี่ว่าขึ้นอยู่กับความแข็งแรงอะไรอย่างนี้
อุ๊ย แต่เอาจริงๆ นี่คือสิ่งอัศจรรย์ที่ธรรมชาติให้มา
อืมอืม
หนูไปฟังเรื่องราวหนึ่งมาค่ะ เขาบอกว่ามีช่างภาพเคยเข้าไปแล้วก็ไปเจอลิงกำมะหยี่เนี่ยแหละนะฮะตัวเมียก็คือตกลงมาจากแบบต้นไม
ค่ะ อืมอืม อ๋ออ๋อ
้ นะฮะตัวผู้ก็ไปทำ CPR ไปปั๊มหัวใจให้ น่ารักมาก เขาบอกว่าลิงกำมะหยี่เป็นลิงที่มีความอ่อนโยน
จริงเหรอ ใช่
นะฮะแล้วก็ยังอธิบายอีกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นการปฏิบัติต่อกันนะคะอย่างเช่น
อืม
เมื่อคุณเกาหลังให้ฉันฉันก็จะเกาหลังให้คุณเหมือนเป็นการ
อ๋อถ้าเธอหาเห่าให้ฉันฉันก็จะหาให้คุณด้วย
ใช่แต่ส่วนใหญ่ลิงหลายๆพันธุ์จะเป็นแบบนี้พี่นิกสังเกตไหมคือมีการดูแลกัน
อ๋อใช่ใช่ถูกบางทีแบบว่ามีแบบต่อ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 แถวกันเลยนะน่ารักมาก
ใช่อันเนี้ยน่ารักมากเป็น primate ที่ใกล้เคียงกับมนุษย์มากคุณผู้ชมดังนั้นนะคะเจ้าลิงไม่ว่าจะมีอัณฑะสีอะไรหรือขนแบบไหนหนูเชื่อว่านะคะเจ้าตัวนี้เนี่ยเขายังมีความแบบน่ารักแล้วก็มีความแบบเข้าถึงได้แบบง่ายเพราะว่าเราก็เป็นคนคล้ายๆกับเขาเอ๊ะหรือว่าเขาคล้ายกับเรางงนะคะ
อืม อะน่ารักแหละอืม
<laughs> สีฟ้าเชียร์ดูสิ <chuckles>